วิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรจังหวัดตรัง ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2532 โดยดำริของพณท่านชวนหลีกภัย ขณะดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข บนพื้นที่สาธารณประโยชน์ ทุ่งลานไทรหัก จำนวน 78 ไร่เศษ หมู่ที่ 2 ตำบลควนธานี อำเภอกันตัง จังหวัดตรัง วันที่ 11 พฤษภาคม พุทธศักราช 2535 ในโอกาสสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงเจริญพระชนมายุครบ 3 รอบ กระทรวงสาธารณสุขจึงขอพระราชทานพระราชานุญาต อัญเชิญพระนามาภิไธย สิรินธร เป็นชื่อวิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรจังหวัดตรังเป็นแห่งแรก วันที่ 7 มกราคม พุทธศักราช 2537 สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราชานุญาต ให้อัญเชิญอักษรพระนามาภิไธยย่อ สธ เป็นสัญลักษณ์วิทยาลัย วันที่ 29 กันยายน พุทธศักราช 2536 สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินมาทรงวางศิลาฤกษ์การก่อสร้างวิทยาลัย วันที่ 17 สิงหาคม พุทธศักราช 2541 สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินมาทรงเปิดวิทยาลัยอย่างเป็นทางการ และทรงปลูกต้นสีตรัง ในโอกาสสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงเจริญพระชนมายุครบ 5 รอบ 2 เมษายน พุทธศักราช 2558 วิทยาลัยได้น้อมนำพันไม้อันเนื่องด้วยพระนาม สิรินธรวัลลี มาเป็นพันไม้ประจำวิทยาลัย และในโอกาสเดียวกันนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี พระราชทานชื่ออาคารเรียนและหอพักนักศึกษา 6 ชั้นว่า อาคารเฉลิมพระเกียรติ และพระราชทานพระราชานุญาต ให้เชิญตราสัญลักษณ์ งานเฉลิมพระเกียรติในโอกาสฉลองพระชนมายุ 5 รอบ ประดับที่อาคาร วันที่ 16 มกราคม พุทธศักราช 2562 สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินมาทรงเปิด อาคารเฉลิมพระเกียรติ อาคาร 100 ปีสธ และโครงการทำเล่นๆให้เป็นงาน เทิดพระเกียรติ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี และทรงปลูกต้นเทพทาโร ปรัชญาของวิทยาลัย วิทยาลัยที่เน้นชุมชน สร้างคนคุณธรรม นำภูมิปัญญา พัฒนาสุขภาพ วิสัยทัศน์ของวิทยาลัย สถาบันการศึกษาด้านสุขภาพเพื่อชุมชนชั้นนำของอาเซียน มีพันธกิจวิทยาลัยที่ครอบคลุม 5 ด้านของอุดมศึกษาทุกประการ คือ 1. ผลิตบัณฑิตให้มีคุณภาพ คุณธรรม จริยธรรม และมีศักยภาพในการเรียนรู้ด้วยตนเอง 2. วิจัยส่งเสริมสนับสนุนการวิจัยและนวัตกรรม เพื่อสร้างหรือพัฒนาองค์ความรู้ และนำความรู้นั้นไปใช้เพื่อประโยชน์ในการพัฒนาสังคม ให้เป็นที่ยอมรับในระดับประเทศและนานาชาติ และบริการด้านการแพทย์และการสาธารณสุข 3. พัฒนาบุคลากร บริการทางวิชาการแก่สังคม โดยเน้นความร่วมมือกับชุมชน 4. ส่งเสริมและทนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่น 5. พัฒนาระบบบริหารจัดการให้ทันสมัยภายใต้หลักธรรมาภิบาล อัตลักษณ์บัณฑิตของวิทยาลัยคือ บริการสุขภาพด้วยหัวใจความเป็นมนุษย์ ที่พัฒนานักศึกษาให้บริการที่เป็นมิตร มีความรัก ความเมตตา ใส่ใจในปัญหาและความทุกข์ของผู้รับบริการ ให้บริการตามปัญหาและความต้องการของผู้รับบริการ โดยรับฟังความคิดเห็นของผู้รับบริการ และวิทยาลัยมีเอกลักษณ์คือ สร้างคนจากชุมชนเพื่อตอบสนองระบบสุขภาพชุมชน โดยผลิตและพัฒนาบุคลากรด้านสุขภาพ ที่ตอบสนองต่อการพัฒนาสุขภาพ ที่มีผลกระทบกับสุขภาพหลายด้าน ทั้งด้านบุคคล ครอบครัว ชุมชน สภาพแวดล้อม และระบบบริการสุขภาพแบบองค์รวม วิทยาลัยดำเนินงานหน่วยงานคุณธรรม โดยกำหนดอัตลักษณ์คุณธรรมขององค์กรคือ ซื่อสัตย์ รับผิดชอบ มีจิตสาธารณะ พร้อมทั้งได้ประกาศนโยบายขององค์กรคุณธรรมในการดำเนินงาน วิทยาลัยจัดรูปแบบการบริหารงานประกอบด้วย 4 กลุ่มหลักคือ กลุ่มอำนวยการ กลุ่มยุทธศาสตร์และพัฒนาคุณภาพ กลุ่มวิชาการ และกลุ่มกิจการนักศึกษา โดยการบริหารงานของผู้อำนวยการไพบูลย์ชาวสวนศรีเจริญ
ฐานะที่ผมเป็นศิษย์เก่าวิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรจังหวัดยะลา และมาเป็นผู้อำนวยการวิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรจังหวัดตรัง ซึ่งวิทยาลัยแห่งนี้ก็มีภารกิจเช่นเดียวกับสถาบันอุดมศึกษาอื่นๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ภารกิจด้านการผลิตและพัฒนากำลังคนด้านสุขภาพ ผมมั่นใจว่าบัณฑิตที่จบจากวิทยาลัยแห่งนี้ จะเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถและคุณธรรม พร้อมที่จะรับใช้สังคม ชุมชน และบุคคลให้ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บ รวมทั้งมีการดูแลระบบสุขภาพ และให้บริการด้วยหัวใจของความเป็นมนุษย์
ปัจจุบัน วิทยาลัยเปิดการเรียนการสอน 5 หลักสูตรดังนี้ หลักสูตรระดับปริญญาตรี 1. หลักสูตรสาธารณสุขศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาสาธารณสุขชุมชน 2. หลักสูตรสาธารณสุขศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาทันตสาธารณสุข 3. หลักสูตรระดับปริญญาตรี หลักสูตรการแพทย์แผนไทยบัณฑิต สาขาวิชาการแพทย์แผนไทย หลักสูตรระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง 1. หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง สาขาวิชาเทคนิคเภสัชกรรม 2. หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง สาขาวิชาปฏิบัติการฉุกเฉินการแพทย์ ปัจจุบัน วิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรจังหวัดตรัง มีบุคลากรทั้งสิ้นจำนวน 80 คน แบ่งเป็นทันตแพทย์ 5 คน เภสัชกร 12 คน พยาบาลวิชาชีพ 5 คน แพทย์แผนไทย 8 คน วิทยาจารย์และนักวิชาการสาธารณสุข 12 คน บุคลากรสายสนับสนุนด้านวิชาการและบริหาร 38 คน มีคณาจารย์ที่สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอก 10 คน ระดับปริญญาโท 24 คน ในจำนวนนี้ลาศึกษาต่อระดับปริญญาเอก 1 คน และระดับปริญญาโท 1 คน มีนักศึกษาทั้งสิ้น 410 คน มีผู้สำเร็จการศึกษา 137 คน คิดเป็นร้อยละ 100 ของจำนวนนักศึกษาที่รับเข้าในชั้นปีที่ 1 และมีนักศึกษาชั้นปีสุดท้าย สอบผ่านการสอบความรู้รวบยอดในครั้งแรกจำนวน 97 คน คิดเป็นร้อยละ 70.8 ของนักศึกษาชั้นปีสุดท้ายทั้งหมด ด้านการพัฒนานักศึกษา วิทยาลัยจัดกิจกรรมพัฒนานักศึกษา เพื่อให้นักศึกษามีอัตลักษณ์และคุณลักษณะ ตามที่สถาบันพระบรมราชชนกกำหนด โดยมีกิจกรรมเด่นที่ใช้เป็นนกลไกในการพัฒนานักศึกษาได้แก่ โครงการทำเล่นๆให้เป็นงาน ซึ่งโครงการนี้ได้รับพระมหากรุณาธิคุณ จากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี พระราชทานชื่อโครงการ และเสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดโครงการ เมื่อวันที่ 16 มกราคม พุทธศักราช 2562 เพื่อการส่งเสริมให้นักศึกษาได้เรียนรู้ สืบสาน และน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และการเกษตรทฤษฎีใหม่ มาประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิต และในการปฏิบัติงานหลังการสำเร็จการศึกษา รวมถึงการพัฒนานักศึกษาตามอัตลักษณ์คุณธรรม ซื่อสัตย์ รับผิดชอบ มีจิตสาธารณะ และทักษะการทำงานเป็นทีม และการเป็นศูนย์การเรียนรู้เพื่อชุมชน และการน้อมนำโครงการ To be Number One มาดำเนินงานโดยบูรณาการ กับการทำกิจกรรมพัฒนานักศึกษา ภายใต้ชมรมย่อยจำนวน 10 ชมรม นำไปสู่การเป็นคนดี คนเก่ง และมีความสุข และเป็นการสร้างสมรรถนะการปฏิบัติงานด้านยาเสพติดให้กับนักศึกษา ในปัจจุบันชมรม To be Number One ของวิทยาลัย อยู่ในกลุ่มต้นแบบระดับเงิน ระดับประเทศ ประเภทสถานศึกษา ระดับอาชีวศึกษา และอุดมศึกษา กิจกรรม ทำดี ทำง่าย แค่ให้เลือด มีการจัดกิจกรรมบริจาคโลหิตอย่างต่อเนื่อง ผลจากการเก็บสถิติปริมาณเลือดที่ได้รับ ปรากฏว่า วิทยาลัยเป็นหน่วยงานที่มีการบริจาคโลหิตสูงสุด และได้รับรางวัลหน่วยงานที่สนับสนุนการบริจาคโลหิตสูงสุดของจังหวัดตรังติดต่อกัน 6 ปีถึงปัจจุบัน จากกิจกรรมส่งเสริมพัฒนานักศึกษาด้านต่างๆ เพื่อให้เป็นบุคคลที่มีความสมบูรณ์ ทั้งในด้านสติปัญญา คุณธรรม สังคม อารมณ์ ร่างกายและจิตใจ นำไปสู่การจัดทำ Activity Transcript มอบแก่นักศึกษาทุกคนที่ผ่านเกณฑ์ การดำเนินงานด้านการวิจัยในวงรอบปีการศึกษา 2563 วิทยาลัยส่งเสริมให้บุคลากรของวิทยาลัย สร้างสรรค์ผลงานวิชาการ โดยมีอาจารย์ที่มีผลงานตีพิมพ์เผยแพร่ในวารสารต่างๆ จำนวนทั้งสิ้น 23 คน คิดเป็นร้อยละ 65.71 และมีจำนวนผลงานวิชาการที่ตีพิมพ์เผยแพร่ในวารสารต่างๆ จำนวนทั้งสิ้น 16 เรื่อง โดยแบ่งเป็นวารสารที่อยู่ในฐาน ISI Scopus จำนวน 2 เรื่อง ฐาน TCI 1 จำนวน 4 เรื่อง ฐาน TCI 2 จำนวน 4 เรื่อง และตีพิมพ์ใน Proceeding จำนวน 6 เรื่อง การบริการวิชาการแก่สังคม โครงการบริการวิชาการเพื่อส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิต ผู้สูงอายุแบบสหวิชาชีพ ในการสร้างความเข้มแข็งของชุมชนตำบลย่านซื่อ อำเภอกันตัง จังหวัดตรัง โครงการสัตว์ปลอดโรค คนปลอดภัย จากโรคพิษสุนัขบ้า ตามพระปณิธานศาสตราจารย์ดร.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ศูนย์ความเป็นเลิศทางวิชาการ และศูนย์ความเป็นเลิศด้านรับใช้สังคม ศูนย์ความเป็นเลิศทางวิชาการด้านการวิจัยและพัฒนาสุขภาพชุมชน สร้างเครือข่ายความร่วมมือในการผลิตผลงานวิจัย นวัตกรรม ผลงานวิชาการ ด้านการพัฒนาสุขภาพชุมชน ให้บริการวิชาการที่เกี่ยวข้องกับการผลิตผลงานวิจัย นวัตกรรม ผลงานวิชาการ ด้านการพัฒนาสุขภาพชุมชน ศูนย์การเรียนรู้และฝึกทักษะการดูแลผู้สูงอายุ วิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรจังหวัดตรัง พัฒนาการดูแลแบบสุขภาพองค์รวม โดยสร้างนวัตกรรมเพื่อการดูแลผู้สูงอายุตามบริบทท้องถิ่นปัจจุบัน ได้มีการดำเนินการในรูปแบบ ศูนย์การเรียนรู้และฝึกปฏิบัติการดูแลผู้สูงอายุ เพื่อต่อยอดการเรียนรู้ในการดูแลและฝึกปฏิบัติการดูแลผู้สูงอายุ ให้กับบุคลากรในการฝึกอบรม ทั้งภาครัฐและเอกชน และได้ร่วมมือพัฒนาทางวิชาการของคณะทำงานขับเคลื่อนงานด้านอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรมพัฒนาจังหวัดตรัง โดยมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตตรัง เพื่อขับเคลื่อนการปฏิบัติการอวส่วนหน้า จังหวัดตรัง ด้าน Wellness Tourism เพื่อรองรับสังคมผู้สูงอายุ และพัฒนา Universal Design Academy และ Excellence Center ด้านผู้สูงอายุ พร้อมการจัดการศึกษาแบบสหสาขาวิชาชีพ ระหว่างสถาบันด้านผู้สูงอายุ ในด้านการพัฒนาศักยภาพของบุคลากรด้านสาธารณสุข วิทยาลัยได้จัดอบรมในหลักสูตรผู้บริหารสาธารณสุขระดับต้น หลักสูตรผู้บริหารสาธารณสุขระดับกลาง หลักสูตรเฉพาะทางสาขาสุขภาพช่องปากผู้สูงอายุ การพัฒนาสมรรถนะนักสาธารณสุขเพื่อปฏิบัติงานในระบบปฐมภูมิ หลักสูตรประกาศนียบัตรผู้ดูแลผู้สูงอายุ หลักสูตรประกาศนียบัตรผู้ดูแลผู้สูงอายุ ซึ่งผู้ดูแลผู้สูงอายุผ่านการรับรอง เป็นผู้ให้บริการในระบบกิจการดูแลผู้สูงอายุ หรือผู้มีภาวะพึ่งพิง ของกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ และเข้าสู่การจ้างงาน ทั้งในหน่วยบริการภาครัฐและเอกชน หลักสูตรอบรมอาสาสมัครบริบาลท้องถิ่น สร้างความร่วมมือกับสำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัดตรัง ฝึกอบรมอาสาสมัครบริบาลท้องถิ่น พื้นที่จังหวัดตรัง ในการดูแลผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิงจำนวน 4 รุ่น รวม 240 คน ภายใต้การกำกับดูแลของบุคลากรวิชาชีพด้านสุขภาพในพื้นที่ โดยประยุกต์ใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยในการจัดการอบรมในระบบ ONLINE ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ สอดคล้องกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ การดำเนินงานต่อไปในปีงบประมาณ 2565 วิทยาลัยได้บูรณาการกลยุทธ์ของสถาบันพระบรมราชชนก กลยุทธ์ของคณะสาธารณสุขศาสตร์และสหเวชศาสตร์ ตลอดจนแนวนโยบายของผู้บริหารสถาบันพระบรมราชชนก มาเป็นแนวทางในการดำเนินงาน ในด้านการจัดการเรียนการสอน มีการพัฒนาหลักสูตรใหม่ ทั้งในระดับปริญญาตรี และระดับปริญญาโท โดยในปีงบประมาณ 2565 กำลังพัฒนาหลักสูตรเพิ่มเติมได้แก่ หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาฉุกเฉินการแพทย์ หลักสูตรสาธารณสุขศาสตร์มหาบัณฑิต หลักสูตร Master of Public Health ที่ร่วมมือทางวิชาการกับ Griffith University Australia โดยในการจัดการเรียนการสอนและการพัฒนานักศึกษา วิทยาลัยได้นำอัตลักษณ์ 6 ด้านได้แก่ วินัย หน้าที่ สามัคคี เสียสละ สัจจะ กตเวที และสมรรถนะ 4CS ได้แก่ Critical Thinker Communicator Collaborator และ Creator มาเป็นแนวทางในการจัดการเรียนการสอน การพัฒนานักศึกษา และทุกหลักสูตรส่งเสริมให้นักศึกษาผลิตนวัตกรรมทางด้านสุขภาพ ที่สอดคล้องกับหลักสูตรการเรียนการสอน การดำเนินงานด้านบริการวิชาการ วิทยาลัยวางแผนต่อยอดการให้บริการ เพื่อสร้างความเข้มแข็งของชุมชนตำบลย่านซื่อ อำเภอกันตัง จังหวัดตรัง และขยายการดำเนินงานภายใต้นโยบาย 1 วิทยาลัย 1 ตำบลสุขภาวะดี เพื่อให้อาจารย์และนักศึกษามีส่วนในการดูแลและสร้างสุขภาพให้กับชุมชน ทั้งด้านโรคติดต่อและโรคไม่ติดต่อ ภายใต้ความร่วมมือกับหน่วยให้บริการในพื้นที่ และส่งเสริมให้คณาจารย์ นักศึกษา ได้บูรณาการ งานด้านการจัดการเรียนการสอน การบริการวิชาการและการวิจัย โดยขณะนี้มีการเขียนโครงร่างการวิจัย ในประเด็นที่เกี่ยวข้องแล้วบางส่วน และนอกจากพื้นที่ชุมชนตำบลย่านซื่อ อำเภอกันตัง จังหวัดตรัง การดำเนินงานด้านการวิจัย วิทยาลัยส่งเสริมให้อาจารย์ขอรับทุนสนับสนุนงานวิจัยจากหน่วยงานภายนอกเพิ่มขึ้น โดยในปีงบประมาณ 2565 ได้รับงบประมาณสนับสนุนจากหน่วยงานภายนอก 2 หน่วยงาน รวมงบประมาณทั้งสิ้น 1,904,956 บาท มีนักวิจัยที่ได้รับทุน 21 คน มีโครงการวิจัยที่ได้รับงบประมาณ 8 เรื่อง และมีความร่วมมือด้านการวิจัยกับสถาบันการศึกษาในต่างประเทศ ได้แก่ โครงการวิจัยเรื่องการศึกษาผลกระทบของความร้อนสูง ที่มีต่อการรักษาในโรงพยาบาลประเภทต่างๆ และต่อประชากรกลุ่มเสี่ยงในกรุงเทพมหานคร เป็นผู้ประสานงานโครงการวิจัย 2 เรื่อง ได้แก่ แผนงานวิจัยด้านผู้สูงอายุ และแผนงานวิจัยด้านอนามัยสิ่งแวดล้อมและอาชีวอนามัย วิทยาลัยยังเป็นศูนย์ดำเนินการของวารสารวิชาการ 2 ฉบับ คือ วารสารสาธารณสุขและวิทยาศาสตร์สุขภาพ International Journal of Public Health and Health Science และหน่วยบริการวิชาการ Editing Service ตลอดจนเป็นผู้รับผิดชอบศูนย์ Editing Center ของสถาบันพระบรมราชชนกอีกด้วย ภายใต้การดำเนินงานดังกล่าว วิทยาลัยตั้งใจจะเป็นส่วนหนึ่งในการนำคณะสาธารณสุขศาสตร์และสหเวชศาสตร์ และสถาบันพระบรมราชชนก ไปสู่สถาบันอุดมศึกษาที่มีคุณภาพ ทัดเทียมกับสถาบันอุดมศึกษาอื่น ๆ ในประเทศ และสร้างให้บุคลากรของกระทรวงสาธารณสุข เป็นผู้ที่มีความรู้ ความสามารถในการปฏิบัติงาน อันส่งผลสุดท้าย คือประชาชนไทยเป็นผู้ที่มีสุขภาวะที่ดีอย่างยั่งยืน ตามวิสัยทัศน์ที่ว่า สถาบันพระบรมราชชนก เป็นผู้นำและต้นแบบสถาบันอุดมศึกษา ในการบูรณาการ การสร้างคน สร้างความรู้ สร้างนวัตกรรมที่ใช้ได้จริง ทางด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพ โดยชุมชน เพื่อชุมชน สู่สากล แข่งขันได้ และยั่งยืน